สวัสดีทุกท่านนะคะ
ขอ
วันนี้หนูไม่ได้มาวีน
เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ
แต่หนูวีนมาเพื่อทำความถูกต้อง หนูควรตกรอบไหมคะ น้องลูกแก้วควรตกรอบไหมคะ กรรมการให้คำตอบไม่ได้
ใช่
คนจัดงานให้คำตอบไม่ได้
ใช่ถูกต้อง
เดินทางมาไกลจากจังหวัดสระบุรีและอยุธยา6 ชั่วโมงเพื่อมางาน เพื่อเตรียมตัวมางานนี้ แต่ผลการตัดสิน พี่ หนู คะแนนความสวยเต็ม10หนูได้6หรอหนูได้5หรอ
ให้คำตอบ
ความสามารถหนูนำไฟ
แป๊บนึง
พญานาคมา1ตัว หนูไม่มีคะแนนเลยหรอ พี่แล้วพี่จะกรี๊ดกันทำไม
โอ้มันทำไม่ได้
กรรมการกรี๊ดกันทำไม ตบมือทำไม
ใช่ถูก
พี่ไม่สงสารหนูหรอ
หามีคนอะไรนะ
พี่ตัดสินแบบนี้
อ๋อมีคนไม่น่าเข้า ไม่ใช่จัดงานแบบนี้สงสารช้าง
ชุดสีชมพูเข้ามาไม่ว่าสวยทุกรอบความสามารถเก่งทุกรอบตอบคำถามดีทุกรอบตบมือสิคะ
ใช่
ขออนุญาตที่เหลือกวนใหม่ ที่เหลือกวนใหม่เพื่อความถูกต้อง เนาะ
สงสารช้าง
หนูมาพูดเพื่อความถูกต้องไม่ได้มาวีนให้งานพังนะคะไม่ได้อยากดังแต่เพื่อความถูกต้องนะคุณพี่
ใช่ขอร้องดูใหม่
เนาะ ทุกคนเตรียมมาดีแต่ว่าเวลายืนด้วยกันแล้วหนูไม่มีความสวยเลยเหรอ
จ้ะ ถูกต้อง
หนูแพ้ความสวยเขาเยอะเลยเหรอความสามารถหนูแพ้เขาเยอะเลยเหรอ
ชุดเชิ้ตไม่สวยหรอ
การตอบคำถามหนูแพ้เขาเยอะเลยเหรอ
แล้วมันคือล่วงเลยหรอ
หนูตัดชุดอนุนีมา25,000เพื่อมางานนี้
ถูก
ธิดาคนจะสั่งเพื่อมาให้เกียรติงานนี้ แต่งานนี้ไม่เห็นคุณค่าของหนูเลยเหรอ แต่งในงานหนูไม่ได้หนูไม่ว่า คนชมหนูทั้งงาน
ไม่
พี่ไม่ให้เกียรติให้หนูเข้ามา5 คนแล้วหนูไปที่5ก็ได้
ถูก
พี่ไม่ให้เกียรติหนูเลยเหรอ
ห้าคนต้องเข้า
กรรมการหนูไปถามก็ให้คำตอบไม่ได้ ทั้งที่ประชุมกันก่อนที่จะเสร็จ ถูกต้องไหมคะ
ดูด้วยสาย
เห็นด้วยไหมคะคนชม
เห็นด้วยค่ะ
หรือว่าเด็กตัวเองเข้ารอบแล้วก็เลยมาเลย
เราขอบคุณนะครับ และก็เข้าใจในเจตนารมณ์ความหวังดีจริงๆครับ
ค่ะ
แต่ด้วยเกณฑ์การประกวดได้ดำเนินการไปในช่วงหนึ่งแล้วนะครับซึ่ง
ค่ะ แต่หนูขอดูใบคะแนนก่อนที่จะตัดสินได้ไหมคะว่าพวกหนูสองคนเนี่ยพลาดตรงไหน แค่นั้นเอง ว่าพลาดตรงไหนความสวยไม่ได้ตอบคำถามไม่ได้ อะไรไม่ได้ พี่งานที่ระดับจังหวัดระดับประเทศขนาดนี้
ใช่ งานเป็นเกียรติแก่จังหวัดด้วยอย่าไปง่าย
พี่ไม่สงสารพวกที่เขามาประกวดหรอไม่ให้เกียรติเขาหรอเขามาให้เกียรติเวที
ความสามารถก็
นะคะ หน่วยงานที่ตั้งนี้นะคะน่าจะเป็นหน่วยงานราชการดูแลด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นหลักฐานต่างๆค่ะที่เกิดขึ้นนะคะ มันจะต้องเป็นหลักฐานที่ชัดเจน ทางกองประกวดแจ้งว่าที่ไม่ให้เซ็นไม่ให้มีชื่อกรรมการเซ็นเพราะว่าจะได้เป็นการโปร่งใส แต่ลูกแก้วเห็นว่าการที่หลักฐานไม่มีการเซ็นหรือว่าใครเป็นเจ้าของคนให้คะแนนนั่นแหละค่ะคือความไม่โปร่งใส เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ หนูลูกแก้วไม่เคยว่าเลยค่ะ ยอมรับนะคะในการที่ท่านกรรมการตัดสินค่ะ เพราะว่ากรรมการหลายท่านลูกแก้วค่ะ ก็ไหว้เรียกว่าแม่ นะคะ ใช่ค่ะ ทุกอย่างนะคะ คุณสมบัติทุกอย่างหนูไม่ขาดเลยค่ะ
เลยยินดีต้อนรับโอเคไหมครับ โอเคนะ โอเคนะครับทุกคน ถ้าโอเคคุณตาลหาร7เงินรางวัลตามนี้ครับ พี่ขออนุญาตสรุปตามนี้นะครับขอบคุณทุกคนครับ